ทักทายสบายดีพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนสมองสุบอนเพียงเนาะว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสะเพงเนาะเปิดภาพมาก็อยู่เฮือนอยู่ซ่านคือเก่าพี่น้องมื้อนี้มาอยู่ทางนอกเนาะเพียงเนาะอากาศก็ฝนตกโอ้งัวควายปบคนเลยพี่น้อง ตกอีกเนาะพี่น้องเปียกเปื้อนพี่น้องเมฆดำมาแล้วพู ตกอีกแน่นอนนะเพียงเนาะ สะแพงไปซื้อของกินได้แข่งฝนมาพี่น้องฝนตกแห้งแห้งพี่น้องเอ้ย ย่านบ่ยาวผุนเผาไปเซโปนพี่น้องสะแพงก็เลยแข่งฝนมาพี่น้องผัดว่ามาผัดว่า ยังบ่ได้ไปพี่น้องพู ยังลูกอยู่เนาะเพียงเนาะ ฮะ นอนถ่าบอลี่กับลุงเหิมบ่ สบายดีบ่ยาม โอ้จะเหม็นอาปากกว้าง
สบายดี
นอนถ่า
อยากนอนนะ
นอนถ่าลุงเหิมกับบอลี่เนาะเพียงเนาะ ไว้ลูกมื้อนี้ออกมานอนนอกนะพี่น้องเพิ่นบ่อยู่พี่น้องมื้อนี้และอีกอย่างฝน ฝนก็ตกแน่อากาศมันก็เย็นแน่ก็เลยบ่อยากนอนในก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศ มานอนแอร์มานอนนอกห้องแอร์พี่น้องเอ้ย
มาต้มบ่บ่บ่หมูมาด้วย
ข้าวเดียวเห็ดน่ะไปดังไฟกันก่อนไป
มาให้
เออก็สิต้มไปตัวข้าวเดียวก็เฮ็ดข้าวเดียวแจ่วมันก็เฮ็ดข้าวเดียว เพียงแต่เอาเตาขึ้นมาซื่อๆไป สิลวกหอยให้กินดังไฟไป จะในหมูมาสิตำบ่หรือสิลวกซื่อๆเออไปไปไปสิเฮ็ดแจ่วซีฟู้ดให้กิน
ลวกก็คือ
อ่ะน้องแรปเตอร์เพิ่นก็รับแต่เนาะเพียงเนาะเพิ่นนอนอู่เด้อพี่น้อง โอ้โหนอนคนเดียวไป อันนี้เอาผ้าบางย้อนหยังเนาะบางย้อนว่ายันขี้ฝุ่นขี้หยังตกสตาเพิ่นเนาะเพียงเนาะ อ่ะ โอ้ให้เพิ่นแช่หอยก็เลยไปล้างหอยคักๆก่อน สิกินลวกหอยแครงมันซื้อมาเพียงเนาะ เหลือน้อยเดียวหั่นแหละ ให้เพิ่นกิน ก่อนเพิ่นสิไปนะเพียงเนาะสงสัยไปนอนค้างคืนเพิ่นเอาไปประมาณสองมื้อพี่น้องเอ้ย น้องแรปเตอร์ก็หายหายมื้อนี้ ไปเบิ่งหอยเบิ่งหยังก่อนนะเพียงเนาะอะ ลืมนะเพียงเนาะลืมแนะนำพี่น้องลืมแนะนำตัวนี้เป็นสครับผิวนะเพียงเนาะสะแพงเอามาขายเองเพราะสะแพงใช้เองพี่น้อง ใช้แล้วผิวนุ่มผิวเนียนพี่น้อง ผิวนุ่มผิวเนียนแล้วก็ค่อยๆใส่ออกพี่น้องเอ้ย ตัวนี้เป็นสครับผิว ทู in วัน นะพี่น้องสองสูตรในหนึ่งเดียวพี่น้องขาวคูณสิบเลยตัวเนี้ยพี่น้องเอ้ย เอาลองไปใส่เบิ่งเนาะพี่น้องอันนี้คันบ่ดีบ่นุ่มแท้สะแพงกับบ่แนะนำแล้วก็บ่เอามาขายอีกเนาะพี่น้องเพราะว่าสะแพงเป็นคนใส่เอง เริ่มต้นจากเป็นนั่นลูกค้าแล้วมาเป็นตัวแทนนะพี่น้องตัวนี้ค่ะสครับผิวปาวีนะพี่น้องเนาะสนใจสอบถามได้เนาะพี่น้องตัวนี้สะแพงสั่งมาหาสิบกระปุกเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็เหลือเท่านี้พี่น้อง อ่ะ เหลือเท่านี้ทางสั่งมาหาสิบกระปุก ตัวนี้สูตรสมุนไพรคอลลาเจนเนาะเพียงเนาะรวมคอลลาเจนพี่น้อง ตัวนี้เฮาคัดไปคัดมามันจะแตกตัวเป็นน้ำนมพี่น้องจะบ่บาดผิวเนื้อเนื้อสครับจะบ่บาดผิวเลยพี่น้องเอ้ยสะแพงก็เอามาคัดหน้าเลยพี่น้องเอ้ยหน้าสะแพงก็เป็นฝ้ายอมรับเลย เป็นฝ้าหนาฝ้าที่ว่า ฝ้าแบบบ่แม่นฝ้ากรรมพันธุ์ฝ้าหยังเป็นฝ้าแบบเฮาอั่น หน้าติดสารสเตียรอยด์นะพี่น้องเนาะแบบว่าไผสิเคยเห็นว่าผ้านี่มันจะเป็นในโหนกแก้มพี่น้องคันผ้าปกติมันก็จะเป็นผ้าเป็นแผ่นอันนี้ อันนี้ของสะแพงแบบเป็นผ้าหนาเลยพี่น้องเป็นจุดๆๆๆนะพี่น้องเนาะแต่ตัวนี้ก็บ่แม่นว่าเฮาใส่แล้วผ้ามันก็สิออกบาดเดียวนะพี่น้องเนาะอันถือว่าเป็นครีมแห้งพี่น้องมันก็ค่อยๆนุ่มค่อยๆเนียนไปนะพี่น้องเนาะแต่เฮาขัดผิวนี่ ขัดผิวนี่มันจะนุ่มนุ่มตรงมือขัดเลยพี่น้องเอ้ย นุ่มมือนุ่ม ขัดแล้วเลยนุ่มเลยเทื่อเดียวเห็นผลเลยเพราะว่าสะแพงก็ แนะนำน้องๆนุ่งๆเอื้อยอ้าย คนรู้จักกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยใช้นำกันนะพี่น้องเนาะถ้าบ่ดีสะแพงก็บ่กล้าแนะนำให้คนที่ฮักแพงหรือรู้จักกันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าตัวนี้นั่นคันเฮาแนะนำแนวบ่ดีกับคนที่รู้จักกันบ่หรือว่าคนที่ฮักแพงนี่ เฮาก็จะแบบว่ารู้จักกันเนาะก็ต้องแบบ แบบผิดเคืองกันแหละเนาะพี่น้องเนาะอันนี้แต่ว่ามันดีมันแน่ มันดีแท้เนาะเฮาจึงแนะนำพี่น้องตัวนี้ เนื้อครีมบ่บาดผิวเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสะแพงสิเปิดให้เบิ่งพี่น้องหยังคือว่า two in one เนาะพี่น้องเนาะตัวนี้นี่นี่พี่น้อง นี่คือ two in one นี่ก็คือ มีสองสูตรในกระปุกเดียวนี่สองสูตร อันนี้สูตรหนึ่งอันนี้สูตรสองเนาะพี่น้องเนาะอันนี้หอมหอมพี่น้องเอ้ยหอมขี้เหม็นเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มะขามเปียกพี่น้องมันเป็นสูตรสมุนไพรแบบโฮงโฮมโฮงสบาเนาะพี่น้องเนาะดำแดดดำด้านดำกรรมพันธุ์พี่น้องเอ้ย ใส่ได้ตัวนี้ค่ะ สะแพงก็ลองมาหลายสครับได้พี่น้องบ่สิว่าเออสะแพงลองมาหลายๆที่ออกมาใหม่ออกมาใหม่สะแพงก็ไปซื้อมาใส่นะพี่น้องเนาะแต่ว่าถูกใจตัวนี้แฮงพี่น้องเอ้ยเป็นหยังสะแพงคือสั่งมา ขายแน่ใส่แน่นะพี่น้องเนาะสมมุติว่าเฮาสั่งมาหลายเฮาก็ได้ค่ะราคาตัวแทนนะพี่น้องเนาะสมมุติเขาบ่ซื้อเฮาก็ได้ใส่เองคือเก่านะพี่น้องสะแพงก็เลยตัดสินใจมาสั่งหาสิบกระปุกเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตัวนี้มันใส่ดีใส่คักพี่น้องจึงกล้ามาแนะนำอ่ะใครสนใจก็ติดต่อมาเลยนะพี่น้องเนาะใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ติดต่อหาสะแพงได้นะพี่น้องเนาะ Facebook พิมพ์พิมพ์พี่น้อง หรือว่าติดต่อหาบ่าวยาวก็ได้นะพี่น้องเนาะบ่เป็นหยังพี่น้องค่ะสนใจเนาะอันนี้พร้อมส่งเลยพี่น้อง มีโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเอาทางนั้นก็ตื่นแล้วน้องแรปเตอร์ค่ะ แม่ค้าก็เป็นแม่ค้าแม่ลูกอ่อนนะพี่น้อง แม่ค้าก็เป็นแม่ค้าแม่ลูกอ่อนพี่น้องเอ้ย ขายได้ขายแต่ออนไลน์อยู่เฮือนนะพี่น้องเนาะอยู่เฮือนกันอยากไปส่งก็อยากยากได้พี่น้องคันบ่ยาวเพิ่นอยู่ก็ได้ไปส่งเนาะค่ะหรือว่าตอนแลงแม่สะแพงมาแต่เวียก สะแพงก็ได้ไปส่งเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าตัวนี้เราก็ต้องพร้อมส่งลูกค้าก็ต้องอยากใช้เนาะพี่น้องเนาะ อยากหาเงินแหน่อยากเอาลูกแหน่นะพี่น้องเนาะพอได้เติม ค่า ค่านมค่าหยังเนาะพี่น้องเนาะ หายแล้วหายแล้วมื้อนี้จักเป็นหยังแอบแอบน้องแรปเตอร์กะ น้องแรปเตอร์เพิ่นบ่อยู่เลย มันแอบแอบเลยมื้อนี้ โดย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  โอ้โหสิบ่สบายไปจากนกขี้หมๆอยู่ได้ มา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  มาลูกมา อ่ะโดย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 อ่ะอ่ะมามา เจ็บท้องบ่จากลูกคนนี้เนาะ ให้เพิ่นนอนถ่าอีกเนาะไปเบิ่งพ่อเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย นั่งเป็นหลังสิอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ทุกคนสั่งกันเนี่ย
ผมไว้สองสามบาท
เผ็ดบ่
จ้างรถทันที
เสร็จเผ็ดบ่
เฮ็ดอยู่
ปกติก็ใส่ได้
ใช่ใช่บ่
ใส่แล้ว
เอ๊ะ
อันนี้สั่งตกมา
อันนั้น อีท่านบ่ได้ยอมเลย แต่หมูออกมาก่อนเลย
ท่านจะกระบอกตัวกินขอยจะกินเอง
อ้าว
เผ็ดเนาะ
เฮ็ดแต่เนาะ
เหียทำทาง เฮ็ดแต่จอดรถก็บ่ฮอดเถื่อเซปูน
มักได้แกง เลยแกงหลายคือคักคักคักมาก
ก็คือซื้อหน่อยๆมา
ข้อยบ่มีเงิน ว่าสิซื้อเพิ่ม
อ้าวคือบ่ซื้อ
บ่บ่
ฮะ
บ่บ่
อ้าวตัวอย่าง หาโง่โง่โง่ตัวอย่างเนาะ ยันมันบ่หวาน บ่ได้ยากเด้
เงิน
เออ
เข้มไหน มันมีน้ำกระเทียมดองเนาะ
บ่มีจ้า
ให้กินแบบล้วน
ใส่แต่กระเทียมก็พอแล้วจ้ะ ใส่เสียอมไปล้างก่อน จองไปใส่แล้วจองไป เอาเลยซิมเนาะ
อืม
มันผสมเลย เรื่องน้ำ
ไม่หมดนะ
มันมีบ่งนะ
นี่
มันผสม
บ่ทันแล้ว
มันก็บ่ล้างก่อน ล้างก่อน
ชิมเบิ่งชิมเบิ่ง
ลงไปล้าง แต่ก็บ่ซื้อมาเนาะจักโลนึง พอแล้วบ่มีเงิน
อิหยัง
ซีมบ่ยัง
พอแล้ว
ซีม
บ่บ่บ่กิน
จะเอาลงเลย บอก จะเอาลงเลย
หอยเดือนนี่ หมดรส
เออมันก็แนวมันอะไรเฮ้ย จุดแล้วเนาะ แค่จุดมันก็บ่จุดแล้วโอ้ย อีเลิศก็มี
บ่
เติมก็มี เอาไปล้าง เอาลงเลยไหม หนูก็ให้กิน เนี่ยเราไม่ได้เนี่ยแหละ เนี่ยมันจะตายนะ เนี่ยบอก เอาไปล้าง ล้าง เอาไปเลยสิ ฮะจะกินบ่ติ
ขมแล้วเนาะ
ผมบอก ผม ไปตัวแนวไว้
หึ
ล้าง
วาซาบิ
เฮ้ยพอแล้วเอาขึ้นแล้วซิแม่ซิแม่
หึ
เอาขึ้นรถนะ ซิแล้วขึ้นรถนะใส่อยู่ก็เป็นงวย
ก็ใส่เลย
เอาเอาออกมาไม่แข็งอ่ะ
กินก่อน
ได้เลย
เนี่ย
อืมพอดีเนาะ
มัน
จ่อยเนี่ย
เอ้ามันนั่นเลย
จ่อยแห้งเลย
มาเจตู้เย็นไว้แล้วนี่
หาซื้อมาอีกแล้ว
ใช่ปะ
ไปไปกินหน่อย โอ้เจอผักอะไรหอยเนี่ย เราซื้อมาตุ้ยๆอ่ะ จ่อยแห้งเลย เราจะไว้อีกตัวนึง เลยเลย แซ่บๆ ไปได้ไปได้ มันขึ้นมานะฮะ
อืม
ขึ้นมาแม่งเลย นี่กระปุ่นมันยังไง อืม เป็นยัง
มันเสีย หลายเลยเนาะ
อืม
ที่มาไม่ได้อ้วนจะปุ้ยอยู่
แซ่บน้องน่ะ ไปไปไป
ไม่ได้
เอาไปกินปูนจะกินนี่บ่
นี่นะ แซ่บ เจียวแซ่บ
แซ่บเนาะ อืม มันอยากเหลืองเลย
อืม นั่งกินเพื่อนครัวได้พี่น้องเลย
กินข้าวว่าสั้น
กินข้าว ยันมือมาหัก
เป็นกระยาดนำเลย กินสะเพงบ่เนาะ นางบ่สุภาพอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเบิ้ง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  ก่อน อย่าเข้ามา บ่มีกระปุน
อยากเข้า
อย่าเข้าเลย
ก่อนนะ
อืม ไปเลย อืมบอก หมูค่ะ เสียดาย เสียดาย
เผ็ดเนาะ
อืม ตั้งหอไปเลย สี่หกแปด ไปกินปลาแซลมอนตั้งแต่กุมภาออกลูกมายังไม่ได้กิน
เมื่อกี้ไป
นะ
แม่นสิ
อืมอืมจ้ะ
เหมือนต่อ
ขาย กินอะไร ป้าผิดอะไร
ออกเบิดเนาะ
อืม
บ่เป็นตาเนาะ แต่เซไว้เด้
บอกเป็นตามใส่ตู้เย็นไป
ถือว่าได้ความตุ้ย
อืม มันจ่อยแล้วมันสองมือสามมือ สองมือเนาะ แต่ผักอีเลือดทั้งพริก
ไม่บอกอีกเลย
อืม เอาคืน ผัวพากินแบบนี้พี่น้องเอ้ย นั่งยองๆ ว่าจะเอาเขาไปกินอยู่ในนะนั่งอยู่ตังนั่งอยู่โต๊ะ มันบอกไปเพิ่นว่าเป็นข้าว ยันหมูมาบีบแก้ว ต้องได้เล่นเนี่ย ไปน้ำหมูเนาะ ให้หมูถาบ่ได้เด้
อืม แม่กันกิน
ไปจักมือใส่ปูน
ยังบ่ฮู้ เอาไปเอาเอาห้างไหม
ไปหาเองบ่
บ่
ให้คุณหา
เอาน้ำ น้ำคนจะจอยกี่
อยู่บ้านไหน
นะผลแบบ
อ๋อสิปูนอยู่บ้าน
มันบ้านแล้ว
แถวใดล่ะ
จักจัก
นะ ไปนี่มูจักเลยบ่ เป็นไงทางนี้
ผู้จักผู้พาไปเอานะ
ไปหมูต้นหมาก
แต่มองไปเอานะหมูจัก
มึงต้องไปเอาเองบ่เออเอาเอง
ฮะบัวชา บัวชาเอา
อืมไปถามเพิ่น
พอนางเวียงน้องเวียงทำน่ะเพิ่นบ่ฮับแล้ว
เพิ่นเป็นหยังเลยนะ
มันเพิ่น มันเพิ่นบ่ฮับบ่ได้
เล่นหยัง
บ่ได้มีเลือด
อืม
มันเพิ่นบ่ฮับเราบ่มีเงินรักษา
หับอยู่แต่ว่า
เดือนละ
มันทางบ่เพียงพอเนาะ
ร้อยเดือนละเดือนละ ห้าล้าน ก็เดือนละล้านเลยแต่แสนห้าแสนแม่น
บาท โอ้ เงินบาทเลย
แต่ก็บ่แล้วก็บ่การันตีว่าสิอยู่โดนเท่าใด ตลอด
อันนี้เขาห้องว่าโรคเศรษฐีเนาะ
นะ
เศรษฐีแท้ๆก็ยังเอาบ่อยู่เลยพี่น้องมะเร็งพี่น้องเอ้ย มันไวคำว่ามะเร็งมันกินไวโพด
เราก็เลยหา เราก็เลยลองหันไปอันทาง
แบบบรรเทาเนาะสิ่งที่บ่ดีก็ให้มันอยู่ให้อยู่ได้โดนบรรเทา
ทางไม้ บ่ มันคือหากไม้ เกิดถือกับหากไม้หากยาก็มีนะเพราะว่า เราเอาบ่ได้แล้ว
มะเร็งนี่ ให้มะเร็งเม็ดเลือดมันผัดไวนะ ตามเห็นนกกระเถาก็เป็นมะเร็ง มะเร็งลำไส้ ไปผ่า
อืม
ผ่าก็อยู่บ่ฮอดท้องเดือนค่ะพี่น้องเดือนหนึ่งเกือบบ่ฮอด ความหมายคือผ่าแบบว่า บ่อยากให้เราทรมานตอนเราไปอะนะเราขอโทษมันตอนเราตายอะ บ่อยากให้ไปแบบทรมานเพราะว่ามะเร็งไปแล้วมันทรมานแต่มันกินแบบ ก็เลยตัดสินใจไปผ่าอยู่บน เพิ่นก็อยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่งพี่น้องเนาะ
อืม
อยู่ได้บ่โดนเขาผ่าให้ได้อยู่แต่
แต่มันบ่ทรมาน
แต่มันก็เขาก็บ่การันตีว่ามันสิหายขาดมันก็ลงลามมันก็เป็นขั้นสุดท้ายละของน้องนี่ก็ขั้นสุดท้ายบ่จ๊ะ
บ่คือคือใครมันกินเลือดตลอดเลยนะ
อืมเอออยู่บ่พะยัง
หึ
บ่อยู่บ่มันจะบ่ซื้อมา กระหล่ำนี่จ้ะ
แซ่บดีไปเนาะ
ไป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 สิเมียนเนี่ยเมียนก็ได้เป็นตาตัวอ่ะพี่น้องเปิดภาพมาบัดนี้ผัดแดดแล้วนะแพงเนาะฝนตกแดดฝนตกเฮ็ดปวกว่าจักพี่น้องเอ้ยเอาเฮ็ดปวกแล้วบัดนี้แพงเนาะฝนตกแดดพี่น้องเอ้ยอาสแปงก็สิได้ขอปิดคลิปแล้วเพียงเนาะสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบใจนำพ่อแม่น้อง เอฟ ซี นะพี่น้องที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามารับชมคลิปสาวแพงโดยที่บ่ข้ามโฆษณานะพี่น้องถ้าสาวแพงเฮ็ดผิดพลาดประการใดบ่บ่ถูกบ่ต้องเฮ็ดบ่จบบ่งามคลิปนี้ก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องสาวแพงอวยพรอวยชัยให้พ่อแม่พี่น้องจงมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงความเจ็บบ่ได้ความไข้อย่ามีพี่น้องอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็กราบสบายดีบ่ยาวก็ยังบ่ทันไปนี่เพิ่นเนาะยังย่างเลาะไปเลาะมา <laughs> ถามหมู่บ่มาจักเทื่อ <laughs> กินก็กินอิ่มแล้วย่ำบ่ทันนะสบายดีบ่ยาวบ๊ายบาย